ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเมื่อกี้เราอัพผลงานการยิงปลานะฮะปืนรุ่นใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับปืนรุ่นใหม่ ผลงานเมื่อกี้ก็ได้1ตัวนะครับ นี่นะฮะรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ยิงเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ช่างอ้ำบอกว่ายาวไปนิดนึงนะครับ สาหร่ายมันเยอะ ก็เลยกลับมาปั๊บผลิตปืนใหม่ครับ ไม้อะไรนะช่างอ้ำ ไม้ประดูครับ คุณผู้ชมอันนี้เป็นไม้ประดูนะครับ นี่นะฮะ กำลังทำนะครับ เป็นไม้ประดูครับทำเดี๋ยวนี้เองนะครับ ขึ้นมาจากน้ำเมื่อกี้นะฮะ ผมก็ไปนั่งอัปโหลดวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูเสร็จ ก็มาหาช่างอ้ำนะฮะ ปรากฏว่าช่างอ้ำนะฮะโมโหปลาครับ เห็นหลายตัวแต่ไม่ได้ยิงครับ ติดสาหร่ายครับ ปืนยาว ก็เลยมาผลิตปืนใหม่ครับนี่ เพื่อที่จะบุกสาหร่ายโดยเฉพาะนะครับ ปืนกระบอกนี้ คุณผู้ชมที่สนใจนะครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ใน วิดีโอนะครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ในวิดีโอนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ต้องการไม้อะไรนะฮะ ปืนแบบไหนขนาดยาวเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ท่านไปลงยิงนะครับ ว่า มีสาหร่ายเยอะไหมถ้าสาหร่ายเยอะหน่อยก็เอาปืนสั้นนะครับ เราจะจัดส่งพร้อมหน้ากากให้นะครับ ส่วนตัวถ่วงก็ไปหาเอาหินนะครับ หินง่ายๆนะครับ วิธีง่ายๆ ราคาประหยัดนะครับ ไม่ต้องลงทุนเป็นหมื่นนะครับ ซื้อชุดดำน้ำมันเปลือง แค่ราคาหลักร้อยเราก็สามารถลงไปเล่นน้ำอย่างสนุกนะครับได้ เป็นเครื่องมือที่จะทำนะครับ ยังไม่เสร็จนะฮะ พอเสร็จเราก็จะลงแลกเกอร์นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ พร้อมยาง พร้อมลูกดอกให้เรียบร้อยนะครับ ก็แว่น หน้ากากกันน้ำนะครับ สั่งปืนกับเราไปนะครับ ไปลงได้เลยนะฮะไปลงได้เลย ถ้าคุณดำน้ำเป็นนะครับ รับรองการดำน้ำของคุณสนุกแน่ๆนะครับ <laughs> ดำน้ำไม่เป็นตายนะครับ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวเรา จะพักไว้เท่านี้นะฮะเดี๋ยวจะทำเมนูกันนะครับ เมนู ปลาอะไร เมนูอะไรดีช่างอ้ำวันนี้ ปลานิลเผาเกลือใช่ไหม ปลานิลเผาเกลือครับผม โอเคนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ ท่านสามารถโทรมาสอบถามเรื่องราคาวิธีการชำระเงินจัดส่งยังไงนะครับ